สุโขทัยครับกันนี่เป็นสีส้มนะธีรัตน์สีเขียวแล้วก็ซานต้าสีชมพูครับ บอลยาวซานต้าจ่ายติดธีรัตน์ ธีรัตน์บังออกมาซานต้าซานต้ายัดมาจอจอกันแล้วก็เข้าแต่ล้ำหน้าโอ้โหยืนกลางมุ้งรอเลยครับ
ทีรัตค่อยๆเคาะมา โอ้โหบอลมาทีรัตได้ยิงต้องปัดทิ้งครับโอ้โหแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวบอยครับพยายามไปเคลียร์ทิ้งเอาโดนชิงกลับมาใหม่ซันต้าเปิดมาทีรัตยิงอีกโอ้โหติดเซฟอีกครับ
โอ้ยัง
สมาธิแป๊บนึงเปิดมาโดนทุบทิ้งออกมาได้ทีรัตเก็บตกได้อีกทีนึงยิงก็โดนปัดทีรัตซ้ำเรียบร้อยแล้วมาจนได้ครับมาเอาจนได้สุดท้ายสุโขทัยนี่ขึ้นนำเลยครับ
มาแล้ว
ทีรัตใช้อิลฮานฟานดี้ยิงเข้าไปครับ
โอ้โหคือต้องบอกว่ายิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกเซฟได้เซฟไปครับสุดท้ายเอาจนได้ซ้ำดาบสองครับ โอ้นี่ครับประตูธนชัยหนูราชกับมัดจุกเป็นซามูไรเลยครับ
นึกว่าจะไปตั้งศาลเป็นพราหมณ์ไปตั้งศาลที่ไหนครับ
เอ่อ ดูครับยิงเองแล้วซ้ำเองครับโอ้โหลูกนี้ธีรัตน์ครับ
กันได้บอลอยู่ให้ทีรัตมาที่ซันต้า กันซันต้า ทีรัต ทีรัตแทงขึ้นหน้ามาแล้วทีรัตเองได้ยิงแต่ว่าคราวนี้ตรงตัว
เอ้ย
โอ้โหโยบอยเลี้ยงไปติดโดนดักได้ซันต้าให้มาที่กัน ซันต้ายิงล้มตัวตะคุบได้โดนให้มาโยบอยโยบอยโยบอยโดนดักยังเอาคืนกันมาได้ยูบอยให้มาฟุกวันเดอร์ฟุกมาจันเจ้ายิงลูกที่ชนเสา
นี่ เอ้ยขยัน โอ้โห
ยังไม่ออกจันเจ้าตามมาเก็บอีก โดนเอาไปแล้วครับแล้วก็เป็นทางด้านทีรัตซึ่งเป็นตัวเก่งซะด้วยใช้สุพนัทเหมือนตาลุยมาจ่ายต่อมาจังหวะนี้มีระยะยิงอีกแล้วเอะอะก็ยิงครับโอ้โหวันนี้
โอ้ย โอ้โห
ลิโลให้ต่อมาวาลโด วาลโดแทงมาแล้วหลุดแล้วฟันนี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
ดำดีดำ นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์สุโขทัยเอฟซีใช้อิวฮานฟานดี้ยิงเข้าไปครับมา แล้วมาต่อพีรพัฒน์เปิดมาจับแต่งลูกนี้นภัสของหาเหลี่ยมยิงติดบล็อกอีกทีนึงไม่ยอมให้ออกแต่ออกไปแล้วครับมาดำดีดำพยายามไปแทงได้เนี่ยฟาอีกไปนู่นแล้วครับฟาอีกมาถึงแล้วครับฟาอีกคล้องกลับมามาฝากหนึ่งสองโอ้โหดูดำดีดำยิงลูกนี้มา
โอ้โห เอา
เอส พี Invisible ใช้พีรพัฒน์เปิดมาโดนชกปัฐมพลซ้ำเข้าไปแล้วมาเนี่ยมาอุทัยธานีตามตีเสมอแล้วครับเอาละครับ
เอา เรียบร้อย
เอส พี Invisible ทำได้ใช้มิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาพิรมนะครับยิงเข้าไป
มาเป็นนาทีบาปครึ่งแรกเลยครับโอ้จังหวะนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
ดำดีดำจะโต้ดันจ่ายติด กลายเป็น เอส พี Invisible สวนมาใช้จูดิวานตบเข้ากลางโกลันเข้าสิยิงเข้าไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้พลิกแซง สองหนึ่งครับอุทัยธานีโดย เอส พี Visible โดยใช้โกลันเขาสิทธิ์ยิงเข้าไปครับ
โอ้โหเดือดจริงๆครับ โดนก่อนแต่เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยสองหนึ่งแล้วครับแซงแล้วครับ โอ้ดำดีดำน่าเครียดเลยครับ
After forty-eight minutes is
เอาดำดีดำดักได้ครับใช้โกมิดไปดักโอ้โหวาโดโดดเดียวคือพอมันเล่นหน้าสามไอตัวช่วยเชื่อมันมีแต่ว่าน้อยแต่มาไว้ได้เชิญปั่นโค้งชนเสาซับเรียบร้อยนี่ว่าดำดีดำทำได้
โอ้โห มา
สุโขทัยตามตีเสมอแล้วครับโอ้ใช้วาลโดตัวเก่งยิงเข้าไปครับ
โอ้โหเอาละครับเสมอสองประตูต่อสองครับ โอ้ Invisible บอกลูกนี้วางจอยเลยครับต้องยอมครับคือปัดแล้วจังหวะปัดแต่บอลไปชนเสา
The goal
แล้วเจอดำดีดำซ้ำจ่อๆเข้าไปครับนี่ครับ
after seventy-six minutes is
คือขึ้นเกมสวยมากครับดูครับ
number seven.
บอลจังหวะเดียวหนึ่งสองครับแล้วแทงออกซ้ายไวเดเชอร์เอียงขวาปัดแล้วผ่านมือไปชนเสาแต่ซ้ำอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
นภัสมงชงมาตรงนี้อ่าทัศยาธนากาให้เอาตาอัวลงมาแล้วครับแล้วนภัสยิงเอาเข้าเว้ยโอ้โหเข้าไปดื้อๆเลยครับ
โอ้ย โอ
โอ้โหแก้แล้วเนี่ยแหละครับโอ้โหได้ผลครับปรับแล้วได้เลือกเลยครับทางอุทัย
้ เดี๋ยวดูมันฉลับหรือมันอะไรหรือเปล่าทำไม มันยิงธรรมดาแต่ว่าน้ำหนักทิศทางมันแม่นเป๊ะเลยครับ Invisible โอ้โหได้ได้เฮครับ โอ้ดำดีดำก็ก็ไม่รู้ว่าจะป้องกันยังไงลูกนี้เดี๋ยวดูครับว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลวิถีบอลทำไมเป็นแบบนั้นครับ